ครับผมกลับมาพบกับเติ้ลยุทธยาอีกครั้งนะฮะวันนี้พาน้องๆนะฮะมาเล่นกัน นะครับนครนายกหมายนครนายกครับหมายคลองลอกมาซ้ำกันนะฮะ เดี๋ยวมาลองดูกันตีเลาะคลองไปเรื่อยๆคลองนี้ยาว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 กี่โลน้องเยอะไหม ครับเดี๋ยวลองเลาะไปเรื่อยๆเลยเดี๋ยวจะใช้กันนะครับมีเหยื่อสองตัวนะฮะที่มา test กันวันนี้ เป็นกบยางเมกะแคนนะครับอีกตัวหนึ่งจะเป็นกบยางของเทลิว นะฮะแล้วน้องเบสจะเอาคันไฮฟอร์สมา test ปลาช่อนวันนี้เขาขอเลย นะครับเป็นคันลายผ้านะครับคันลายผ้าตัวใหม่ นะฮะ ยาวหกคูณหก weight แปดสิบเจ็ด นะครับเดี๋ยวมาลองดูกัน จะมีผลงานมี action สวยๆฝากเพื่อนๆไหมครับโอเคครับเดี๋ยวติดตามกันครับ
อัดเลยอัดอย่างเดียวอย่างเดียว อย่าให้มุดอย่าให้มุดอัดมา
เบาๆเบาๆเบาๆมาแล้วมาแล้วค่อยเล่น
น้องเบส
มาแล้วครับ ไฮฟอร์สนะครับคันคันไฮฟอร์สคันไฮฟอร์ส
อยู่วะเนี่ยปลาเนี่ย
อยู่อยู่ต้อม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 ยก
ว้าว เดี๋ยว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 ตากล้องโดดลงไปครับแป๊บนึง โดดไปแป๊บนึงครับ ตากล้องลองโดดไปครับ
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวขึ้นนะฮะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้
น้องเวส จับปากอ่ะ
เต็มๆครับนะ
ยอด
ค่อยๆใจเย็นๆ
คันไฮฟอสกับเลอแคท เดี๋ยวเดี๋ยวซูมไฮฟอสป้านะครับ
นะครับเป็นคันลายผ้าทั้งเส้นนะครับตัวนี้นะครับเวทแปดสิบเจ็ดนะฮะ ความยาวหกฟุตหก นะครับประกอบกับรอกชิมาโน่แบทวัน เอ็กซ์ ที นะครับจากบริษัทโมคุลี่นะครับ สายเป็นแม็กโปรถักสี่
ช็อกโกแลต
ช่องรีดของ เมกะแคสนะครับตัวนี้สามสิบปอนด์ นะฮะของเข้ามาแล้วนะครับจากที่ขาดตลาดไปนาน นะฮะแล้วก็กบยางเมกะแคสดูสิครับ
ใบหลิวเลยตอนนี้
กลืนเลยครับฝีมือน้องเบสกับช่อนสวยๆนะฮะยามเช้า นะครับฝีมือน้องเบสโดนแล้ว
ยอดครับ
เอิร์ธเอา gripper พี่ด้วย
อ่ะ
ครับเดี๋ยวจับภาพนิ่งให้ครับ จากทีมงานเติ้ลยุทธยาครับผม แน่นอนครับกับกบยาง เคลิวหายไปในคอเลย นะฮะวันนี้มาลุยกันนะครับหมายคลองลอกอีกแล้วนะครับนครนายก นะฮะวันนี้พามาลุยกันที่นครนายกนะฮะวันนี้เอาคันนี้มาเล่นนะครับ Black Cat นะครับเวทแปดสิบเจ็ดนะฮะหกฟุตหก ประกบกับรอกชิมาโน่แบทวัน เอ็กซ์ ที นะฮะจากบริษัทโมคุลี่ประกันโมคุลี่นะครับตัวนี้สายแม็กโปนะฮะถักสี่ กับกบยางเคลิว อืม ไม่พอกับช่อน ยามเช้านะครับ โอเคครับเดี๋ยวจับภาพนิ่งให้ครับจากเติ้ลยุทธยาครับผม
กบยางไม่ก็แคท แม่ออกฤทธิ์ดีจริงๆตัวเล็กตัวน้อยติดบทนะคะ
เต็มปาก
กับหมายคลองลอกชัวร์
ใจเย็น
น้องเวทโดนอีกแล้วน้องเวทโดนอีกแล้วโอ้โหเป็นไงฮอตจริงๆ
อ่ะหลุดหลุดหลุดตกน้ำไม่ได้แดกอะตัวเนี้ย
จับหัวเลยจับหัว
ไม่ได้แดกอะ
gripper อยู่กับแบบนี้
เออขึ้นมาเลยขึ้นมาดิ
เดินขึ้นทางนี้มาดิ โอ้โหฮอตจริงๆน้องเวท
วัดที่ปากกระโดด
โยนปลาขึ้นมาเลย
ไม่ที่ที่เลย สองถังนี่ถังถังปลาใหญ่กับปลาเขียดเลย
ยอมเลยครับวันนี้ยอมเลย โอ้โห ตัวยาวเป็นศอกเลยครับตัวนี้ กับช่อนคลองนะครับนี่ครับคันไฮฟอร์สนะครับ หกคูณหกนะฮะฝากไว้ด้วยนะครับผม
แต้มที่สองมาแล้วน้องเวส
ไปใส่
โอ้ยฟิว
เดียว
กบยางไม่แคทเอาอีกแล้วแต้มที่สามแล้วน้องเอิร์ธเรา
สองเงี้ยง
โอ้โหเต็มเต็ม